หลังจากที่อิหร่านชาติผู้มีปริมาณก๊าซธรรมชาติสำรองมากที่สุดอันดับสองของโลก สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก BRICS ที่ประกอบด้วย บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ กลุ่มที่ทางปักกิ่งและมอสโกอ้างว่าเป็นตลาดเศรษฐกิจเกิดใหม่ทรงพลังที่เป็นอีกทางเลือกนอกเหนือจากตะวันตก ขณะที่อาร์เจนตินาก็แสดงจุดยืนปรารถนาเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มเช่นกัน บราซิล รัสเซีย อินเดีย และจีน เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งกลุ่มขึ้นในปี สองพันเก้า และมีการประชุมซัมมิตครั้งแรกในปีเดียวกัน ก่อนที่แอฟริกาใต้จะเข้าร่วมในปี สองพันสิบ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านระบุว่าการเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ของอิหร่านจะก่อผลลัพธ์ช่วยเพิ่มมูลค่าแก่ทั้งสองฝ่าย ขณะที่รัสเซียเผยว่าอาร์เจนตินาก็สมัครเข้าร่วมกลุ่มเช่นกัน ขณะที่เพจ World Maker ได้อ้างอิงข้อมูลจากสื่อ อาร์ ที ถึงประเด็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ระบุว่า เอาแล้วครับท่าน งานนี้พี่เสือไบโดน เหล่าเขี้ยวรัวๆแล้ว ล่าสุด จีนรัสเซียประกาศกร้าว เตรียมสร้างกลุ่ม จี เซเว่น โลกใหม่ โดยจะเริ่มจากการกดดัน BRICS ให้กลายเป็นกลุ่มประเทศขั้วอำนาจระดับโลก และตั้งเป้าถ่วงดุลกับ จี เซเว่น โดยเฉพาะ สังเวียนนี้เปิดหน้าชกกันเต็มๆ ไม่ใส่นวม โลกเดือดกันไปเลยครับท่านจากแถลงการล่าสุดนี้คงไม่ต้องให้หมอเช็คอาการว่าจีนและรัสเซียตั้งใจดัน BRICS กลายเป็นขั้วอำนาจโลกใหม่ และที่แสบซวงอย่างมากคือมีการประกาศว่าอินเดียจะร่วมอุดมการณ์นี้ด้วย เอาละสิครับ งานนี้อินเดียเดินหน้าถ่วงดุลเต็มที่ เกมนี้ชิงไหวชิงพริบกันเพื่อก้าวไปสู่โลกใหม่ มาดูกันว่าทางท่านเสือใบจะว่าอย่างไร เพราะอินเดียนั้นเป็นพันธมิตร The Quad ที่ประกอบด้วยสหรัฐ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ดังนั้นเอิร์ธนี้อินเดียเดินหมากสองข้างชัดเจน สร้างความเนื้อหอมให้ตัวเองอย่างมาก ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากอาร์เจนตินาและอิหร่านเพิ่งสมัครเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ขณะที่ผู้นำของไทยก็ได้รับเชิญเข้าประชุมครั้งสำคัญ และมีการแถลงการว่าไทยยินดีจะร่วมพัฒนากลุ่ม BRICS ในหลายส่วน โดยเฉพาะการสร้างสันติภาพและความก้าวหน้าในอนาคต ทางการอิหร่านและอาร์เจนตินายืนยันเรื่องนี้แล้ว เอาด้วยกับ BRICS แน่นอน ซึ่งทางซาอุซึ่งหลายคนกำลังจับตามองนั้น ตอนนี้ยังคงเงียบๆ ไม่มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจล่าสุดคือ มีเสียงแว่วออกมาว่า อาจมีดีลขายน้ำมันกับจีนเป็นหยวน มีรายงานว่าจีนอาจเชิญอินโดนีเซียและอียิปต์เข้าร่วม BRICS ด้วย เนื่องจากจีนมองว่าการขาย BRICS จะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับอนาคตโลกใหม่ ยิ่งไปกว่านั้น มีการเปิดเผยอีกว่า ตอนนี้จีนได้ส่งคำเชิญไปยัง สิบสาม ประเทศ ได้แก่ อียิปต์ ฟิจิ แอลจีเรีย กัมพูชา ไทย อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ซึ่งหมากนี้ยิ่งใหญ่และสำคัญ จน World Maker คาดว่าตะวันตกไม่อาจอยู่เฉยได้แน่ มารอดูกันว่าการเมืองโลกจะถูกขับเคลื่อนไปในจุดใด รอดูหมากสวนจากพี่เสือใบและทีมงานตะวันตกได้เลย ขณะที่ก่อนหน้านี้เพจการทูตและการทหารได้ให้ความเห็นหลังจากที่อิหร่านและอาร์เจนตินาสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS แล้ว โดยระบุว่า เมื่อหลายปีก่อนหน้านี้อาร์เจนตินาเคยจะสมัครเข้าร่วมกลุ่ม BRICS มาครั้งหนึ่งแล้ว แต่เกิดปัญหาทางการเมืองขึ้นก่อน โครงการเลยถูกพักไป ถ้าตอนนั้นอาร์เจนตินาเข้าร่วมได้ ชื่อกลุ่ม BRICS ก็อาจเปลี่ยนชื่อเป็นบริกซ่า ตามชื่อประเทศ บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ และอาร์เจนตินา อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้เนื่องจากมีอิหร่านร่วมด้วย ก็ต้องรอดูว่าจะแทรกไอขึ้นไปอย่างไร มีบางคนเสนอให้ใช้ชื่อบริกเซีย ซึ่งก็คิดว่าฟังดูดีเหมือนกัน แต่ในอนาคตก็อาจจะมีปัญหาอีก พูดถึงชื่อกลุ่ม BRICS นี่ค่อนข้างเป็นปัญหา เพราะมาจากการนำตัวอักษรตัวแรกของชื่อประเทศสมาชิกมาต่อกันเฉยๆ ไม่ได้มีชื่อที่สื่อถึงลักษณะเฉพาะของกลุ่มอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างชื่อสหภาพยุโรป ก็ชัดเจนว่าเป็นการรวมตัวของกลุ่มประเทศในยุโรป หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ชัดเจนว่าเป็นการรวมตัวของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แน่นอนว่าการที่กลุ่ม BRICS ไม่มีชื่อเฉพาะที่เจาะจง ภูมิภาคหรือลักษณะเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเปิดโอกาสให้รับสมาชิกได้หลากหลาย แต่ในอนาคตลองคิดดูเล่นๆว่า ถ้าเกิดมีประเทศต่างๆสนใจจะเข้าร่วมกลุ่ม BRICS เป็นสิบประเทศขึ้นมา จะเอาตัวอักษรมาเรียงกันอย่างไรดี อีกทางเลือกหนึ่งที่เสนอกันคือ ให้ใช้ชื่อว่ากลุ่ม BRICS Plus ซึ่งมีชื่อสมาชิกปัจจุบันคือบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ยืนพื้นไว้ ส่วนประเทศสมาชิกที่อาจเพิ่มขึ้นมาในอนาคต ก็จะรวมอยู่ใน BRICS ทั้งหมด ซึ่งมุมหนึ่งก็สะดวกดี แต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะเหมือนเป็นการแบ่งแยกสมาชิกออกเป็นสองกลุ่ม สำหรับประเทศไทย แอดมินเพจสนับสนุนให้เพิ่มความร่วมมือกับกลุ่ม BRICS มากขึ้น แต่ยังไม่ควรถึงขั้นเข้าเป็นสมาชิก จะได้ไม่เป็นการกระตุกหนวดสหรัฐและผองเพื่อน ที่นิยมเรียกกันว่าประชาคมโลก หนึ่งในกลไกที่คิดว่าน่าจะใช้ได้ก็คือ การเพิ่มความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับ BRICS จากเดิมที่มีอาเซียน plus three อาเซียน plus six แล้วก็อาจจะเพิ่มอาเซียน plus BRICS เข้าไปด้วย น่าจะเป็นทางเลือกสำหรับสมาชิกอาเซียนอื่นๆด้วยเช่นกัน แต่ก็ต้องรอดูว่าชื่อกลุ่ม BRICS ในอนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะถ้าจู่ๆชื่อการประชุมกลายเป็นอาเซียน plus BRICS A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ขึ้นมาก็คงแปลกพิลึก เพจการทูตและการทหารยังกล่าวถึงกรณีที่ประธานาธิบดีโจโควิโดโดของอินโดนีเซีย เดินทางเยือนยูเครนและรัสเซีย โดยระบุว่า ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสาเหตุหลักที่ผู้นำอินโดนีเซียต้องไปเยือนยูเครนและรัสเซียนั้น เกิดจากอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพการประชุม จี ทเวนตี้ ซึ่งมีสหรัฐและผองเพื่อนในกลุ่ม จี เซเว่น ที่นิยมเรียกตัวเองว่าประชาคมโลกกับรัสเซียรวมอยู่ด้วย ทีนี้พอเกิดสงครามในยูเครนขึ้น ตะวันตกก็เลยโวยวายจะไม่ให้รัสเซียเข้าร่วมประชุม จี ทเวนตี้ อินโดนีเซียเลยเจอยาหม้อใหญ่ เลยว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดี เพราะถ้าอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ จี ทเวนตี้ และแบนไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าร่วม ก็เหมือนเลือกข้างนั่นเอง สุดท้ายก็เลยมีการเชิญยูเครนเข้าร่วมประชุมด้วย เพื่อตัดปัญหา และนายวิโดโดก็เดินทางเยือนทั้งยูเครนและรัสเซีย เปลี่ยนวิกฤตที่ก่อนหน้านี้ อินโดนีเซียในฐานะเจ้าภาพ จี ทเวนตี้ ถูกกดดันอย่างหนัก ให้เป็นโอกาสส่งเสริมบทบาทของอินโดนีเซียในเวทีโลกได้เป็นอย่างดี แอดมินเพจให้ความเห็นส่วนตัวด้วยว่าแอบกังวลเล็กน้อยว่าปูตินจะต้อนรับนายวิโดโดอย่างไร แต่เห็นเมื่อวานก็จัดที่นั่งใกล้ชิดกันดี บรรยากาศตอนสนทนาและระหว่างแถลงข่าวชื่นมื่นก็สบายใจ จริงๆ แค่ปูตินไม่ได้เอาโต๊ะยาวมาต้อนรับ แบบตอนนายเอมานูเอลมาครองมาเยือน ก็เป็นสัญญาณที่เดียวครับ สำหรับประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกก็ต้องเตรียมรับมือสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ตอนประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปกสหรัฐและผองเพื่อนส่วนหนึ่งในประชาคมโลกก็แผลงฤทธิ์ให้เห็นมาแล้ว เนื่องจากยุโรปไม่ได้ร่วมประชุมเอเปกด้วย จึงไม่อาจเรียกว่าประชาคมโลกได้เต็มปาก ดังนั้นไทยเราก็ต้องแสดงท่าทีรักษาความเป็นกลางให้ดี